หนึ่งหนึ่งสอง
KISUK-206CT แจ็คเก็ตคอตตอนผู้หญิงนะคะเปิดอีกแล้วมาชมกันเลยค่ะพี่คะมา พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาเลย คอตตอนผู้หญิงนะ มาแล้วมาดูงานข้างในกันพี่ตัวนี้ หนาวอยู่หนาวต่อหนาวต่อเนื่อง ถ่ายได้ทั้งปีนะนี่ heavy cotton
Heavy cotton
แปดสิบโล เดี๋ยวมาดูว่า งานข้างในจะออกประมาณไหนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลงรูปไปให้อีกทีนึงนะคะอันนี้ก็ขอเป็นแบบว่า ติดกระดุมคร่าวๆไปก่อนจะได้เห็นทรงนะคะ ข้างในก็จะมีแบบว่าขนแกะนะแบบ sheep sheep เออ นี่ดูดิเอ้ยโอเคนะ นี่ เออแบบผลจำนวนเนี่ยนะได้ประมาณกี่ตัวเดี๋ยวเรานับกันอีกทีหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราลงรายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ นี่เห็นไหม คือช่วงนี้มันก็ยังเป็นช่วงที่แบบว่า มันก็ยังมีลมหนาวอ่ะเออเป็นคอตตอนนะ ด้านใน ตัวนี้ราคามันไม่สูงค่ะ หน้ากระสอบเขาก็จะแจ้งเป็นของผู้หญิงนะคะตัวเนี้ย งานคอตตอนล้วนเฮ้ยตัวนี้เหมือนงานแบบแนวนักบินเลย เนี่ยสไตล์แบบนักบินผู้หญิงเนี่ยแต่ผ้าใหม่นะผ้าใหม่ดูดิ เห็นไหมสวยพี่สวยจัดไป อืม บางตัวนี่บางตัวบางตัวบางตัวเขาจะทำเป็นแบบถอดออกได้คืออย่างเหมือนแบบว่าอ่าหนาวเราก็ใส่ นะอุณหภูมิปกติก็เอาออกแล้วก็ใส่เป็นแบบคล้ายๆ เนี่ยเสื้อคลุมธรรมดา โทนสีก็ เรียบปกตินะ สีไม่ฉูดฉาดสี ใส่ได้ตลอด
ผมนิ่ม
เนี่ยบางตัวก็ไม่มีนะคะเห็นไหมคะเป็นคอตตอน ปกติทั่วไป ซิปหน้ากระดุมหน้าจ้ะ งานเกาหลีนะน้ำหนักแปดสิบโลเนี้ย จำนวนมีน้อย พร้อมราคาโปรโมชั่น เลิศมากนุ่มนิ่มมากจ้ะแม่โอ้ยนิ่ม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  ระรัวไปเลยเอาหัวใจระรัวไปเลย
แฟชั่นคอป
รสอ่ะ อ่ะทรงก็สวยนะก็คือไม่ติดเล็กนะคะ ไซส์ก็จะเป็นผู้หญิง เนี่ย จริงๆรหัสเนี้ยไม่ได้เปิดเลยนะ เพิ่งจะมาเปิดเนี่ย แฟชั่น crop ก็มีเนี่ยน่ารักดี นุ่มนิ่มอ่ะ นุ่มนิ่มมากเลยอ่ะดูดิ อุ้ยต้องสะบัดนะเนี่ย ถ้าอยากให้รีบแจ้งได้นะคะ โอ้ยดิกกี้นะเนี่ยโอ้ย สวย โตนุ่มมากเลยอ่ะ ดูดิค่ะฟังเลยค่ะ นุ่มนิ่มมากเลยค่ะตัว สวยสวยสวยมีอาร์มติดด้วย โอ้นี่ตัวนี้แบงๆนะ ใช้ได้เลยเนี่ยแบงๆพี่แบงๆ งามงาม ตัวนี้เป็นแบบ คือโทนมันเป็นเหมือนโทนสายทหารเลยอะ
เกี่ยวกัน
เออสีเขียวแบบสีทหารเลยอะ สวยอะ ไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เอาเข้ามาเนี่ย ใครที่ขายแนวนี้อยู่นะคะ ลองดูพี่สีแบบ
พื้น
สีเขียวมะกอกสีพื้น สีแบบแนวทหารเลยอะ เออ บางตัวก็จะ คอตตอนปกติจะไม่มีซับด้านใน สะบัดไม่ไปแล้วนะ
หนักจัด
เออ อัดมาแน่นมากเลย สวยอะ รีดหกร้อยบาทนะคะคิดเป็นกระสอบค่ารีดกระสอบละหกร้อย สวยดีพี่งานดีไม่มีตำหนิเลยนะ
รีดตัวหนึ่ง
คือมันต้องแบบ มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรทำผ้าเนาะ มันถึงจะเห็นทรงชัดเนาะ จัดองค์ทรงเครื่องให้น้องนะ ใหม่พี่ผ้าใหม่ใช้ได้เลย แนวแบบว่าผู้หญิงเท่ๆอ่ะ มันแมนสายอาร์มี่อย่างเงี้ยดูดิ บางตัวเหมือนงานแบบว่าผู้ชายใส่ได้เลยนะแต่เออมันเป็นทรงผู้หญิงไง น่ารักอ่ะ ไหนวะอันนี้หัวหัวหัว นี่ เราต้องต้องแบบกระจายผ้าก่อนถึงจะเห็นนะ สวยมากเลยพี่ ใหม่ใหม่ใหม่ เป็นคอตตอนล้วน สะบัดก่อน มีมาน้อยนะคะนี้ รายละเอียดเดี๋ยวลงโพสต์ไว้ให้นะคะ ตัวนี้เหมือนหลังๆอ่ะโรงงานก็ไม่ค่อยทำมาแล้วด้วยพี่ น้อยมากแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้หมวกแบบถอดออกได้นะ
เขียวทหาร
เออสีแบบเขียวทหารอะ หมวกอันนี้เป็นหมวกนะ สีเขาเป็นโทนประมาณนี้นะคะไม่ไม่ใช่สีเก่าไม่ใช่สีซีดนะแต่เขาทำเป็นโทนสีแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้มันดูแบบอบอุ่นนะคะ ไม่หนาวเกินอันนี้ก็ถอดแยกเป็นชิ้นได้นะ จะใส่แบบเป็น งานหนาวหรือว่าจะใส่เป็นคอตตอนธรรมดา เป็นแบบสายสายทหารสายอาร์มี่เลยนะ สีเขา รีดก็จะเห็นทรงแล้วพี่ สะบัดไม่ไหวแล้วนะ โอ้ย เออกล้ามขึ้นเลยตอนเนี้ย ใหม่ค่ะใช้ได้เลย โอ้ยตัวนี้แบบว่านุ่มมากอะ นุ่มมากเลยพี่ด้านใน อบอุ่น ตอนนี้ก็ยังหนาว ต่อเนื่องนะ ออกสีเป็นไฟเบอร์นะ สีแบบเป็นเขียวทหาร ดูดิ สวยเลย คิกสู่สองศูนย์หก ซี ที นะคะรายละเอียดเดี๋ยวหนูลงโพสต์ไว้ให้ สองศูนย์หก ซี ที นี่ มีมาน้อยใครสนใจรีบทักมาเลยไปละ